ฮ่าฮ่า ประเจียด คลิปจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
นี่เราเป็นศึกเว็บร้อยอีกแล้วนี่ คู่เชง
ครั้งแรกครั้งแรก
2 วาล์วแต่คันนี้4 วาล์วมาดูกันว่ามันจะวิ่งไหวหรือเปล่า ไม่แรงหรอก แต่ก็ได้อยู่
น้ำมันไหล
อ๋อนี่ขบู
โอ้ ว่าไงวัยรุ่นว่าไง
เตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ไปเทียบ
สวัสดีครับ อิหยัง
เปิดคลิปละอ่ะคือไงเนี่ย
สวัสดีครับผมก็ผมครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผม Darkeyes Channel วันนี้เรามา นี่ทริปไอหาดคำสมบูรณ์ไว้ทุกคนแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่รถผมนะหมายถึงกระบะมอเตอร์ไซค์อันนี้คือรถอาร์มนักชิวนะทุกคนนี่อยู่ไหน คิดอย่างท่องคาถา
บอล
ดู
เบิ่งไม่เห็นได้ว่าสายมันต่อเลยบ่เดี๋ยวภาคเสียแห้งซื่อ
วันนี้ อ๋อ วันนี้เราเป็นศึกเว็บร้อยอีกแล้วนี่ คู่เชง
ครั้งแรกครั้งแรก
เจอกันที่หาดนี่มาดู อันนี้ ไอ เครื่อง125แต่ว่าไม่ไอ2 วาล์วแต่คันนี้4 วาล์วมาดูกันว่ามันจะวิ่งไหวหรือเปล่าพี่ไหวหรือเปล่า
พี่เหรอพี่ไม่ไหวยังไม่ได้นอน
นี่
แต่รถเอาไว้
นี่เราเอาขึ้นมาด้วย มาดูแล้ว4 วาล์ว ไม่แรงหรอก แต่ก็ได้อยู่
นี่
แต่ว่าอีกคันนี้คือแบบไม่ธรรมดาเลยทุกคนมาดูไฟท่อ ยิดดู มาดูเรือน ยิดดู คันนี้ลูกโตนะทุกคนน่าจะเป็น6 6 7ใบ6 7สัก7 6 6 6สัก7สุดเกินนี่ แต่ว่าทริปนี้มันจะเป็นทริปเรียบร้อยของเราเนาะแต่ว่ามาเยอะนะ นู่นโซนนู้นอันนี้คือนิดนึงของกลุ่มนะครับ มาจากหนองคายอีกเยอะเลย อันนี้ก็มาด้วยกัน ทักทายกล้องเนี้ย ครับโสดครับ เมื่อไหร่โตต้องโต
อะไรครับ
เอาทักทายกล้องครับ
สวัสดีครับ
ส้นอันนี้ส้นไหน
โซนโซพิสัยครับ
โซพิไซเดี๋ยว2ทริปแล้วนี่เจอกันนี่หรือ3โล
สอง
2เฮ้ยทริปที่2เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ มาอย่างนี้ มานักรถ เป็นบอยก็
บ่ต้องเว้านำแล้ว
อีกประมาณ10 กิโลหรือ20นี่แหละ ดันไป
เยี่ยม
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ จะดู ไอ้มาใส่นี่ครับ มาใส่นี่ โอ้สกลเลย ผมก็สกลเนี่ย อยู่บันม่วง อ๋อ ขอบังรถได้ ดูสีวาว อันนี้บิ๊กไบค์ครับ แน่ดำน้อยเราลงแล้ว
ไอ้น้ำมันไหล
เข้าบูเข้าบู
น้ำมันหลอดครับ
มันสีมันย่อยเบิดไว้
บ่เป็นหยัง มันติด
เดี๋ยว
โอ้ สอบยัง โอ้ไร เพื่อสีแลนได้ว่าแรงดอกแต่ว่าแลนได้ นิดนึง
ได้จะกี่ไอ้
บ่บอก
มีความลับ
ซ้ำ53เท่า53จริงจังอันนี้ก็53เลยเนาะ
เดิม
นี่ดูหลังเสื้อนี่ห้าคนนี้ส่วนก็รู้เรื่องนะ อันนี้ก็เว็บร้อยเนี่ยเว็บร้อยท่อยิง ยิงทั้งทางแล้วเนาะ
ไปหาย
ยีโดอะไรเนี่ย ตดแป๊ดแป๊ด เขาใจเฮ็ดว่าต้องแท้ไอ้ดิ เดี๋ยวขอตัวเอารถลงก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ผม Darkeyes Channel วันนี้เรามาทริปหาดคำสมบูรณ์นะครับนี่น่าจะเป็นโซนจากหนองคายนี่นะ เดี๋ยวอาร์มนักชิว โอมีไฟด้วย โอ้โดนแล้วนี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอเคเนาะ มันก็ตึงเกินนะ เอาศึกเรียบร้อยนะครับทุกคน จะว่าชอบคอยโคตรชอบเอ้ยโคตรชอบป้ายทะเบียนเลยวะ ตัวแป๊บแป๊บ โอ้ทริปนี้โคตรเยอะเลย ขี่รถเยอะๆต้องระมัดระวังนะครับฝากถึง FC เนี่ย ใส่หมวกกันน็อกจะดีกว่านี้ อะไรเนี่ย กู้ภัย ขึ้นหัวดีกว่า
ไปแล้วจังหวะนี้โอ้รถเยอะจัด มีแต่เบรกหน้าเว้ย โอ้โห เดี๋ยวรอจังหวะ <laughs> ว่าไงวัยรุ่น53โอ้โหหลุม โอ้ไม่ทันป่ะ โอ้รถมันเล็กเลย ไปเดินเหินเนาะ ต้องรอแซะทางเข้าหาดด้วยทุกคนจะได้แบบ มันรถเยอะเนาะ เดี๋ยว safe ไปก่อนรอ กับน้องคิว ถึงเรียบร้อย รันแรกเลยนะเนี่ยอันนี้เพิ่งจูนเสร็จเลย โอ้ ดันรัวจัดเลย <laughs> โอ้ตึงจัดเลย โอ้ท่อดูท่อ ลูกโตแน่นอน โอ้ยโด นี่ต้องทางนี้ โอ้โห มีแต่คันแรงๆทั้งนั้นเลย โอ้แซงไม่ได้ รถขวางทาง ว่าไงวัยรุ่นว่าไง โอ้ไม่เอาเลย โอ้นักคิวไม่สับว่ะ โอ้ กล้องหายว่ะ โอ้กล้องหลุดเลย เห็นปะ หาย โอ้ โอ้โหมีแต่ทีมงานเราดีกว่า โอ้กองหายแล้วอาการ แต่ก็ได้อยู่เพราะว่าอากาศมันเข้าถึง เสียดาย สงสัยรัดไม่แน่นหรือมันแรงเกินวะ โอ้ยิงด้วย เอาไหม เอาไหมเอาไหมยังมาเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ยโอ้ หมดแล้วทางเนี่ย โอ้มีอาการเลย สงสัยต้องไปหากองแล้วแหละ โอ้ ตกใจหมดแต่งตัว นึกว่าตำรวจ ไม่ใช่ โอ้กองหลุดด้วย โอ้แรงเกิน ปักแต่ไปไหนเนี่ย ถ้ามีปักแต่นะคือรถถ้าวิ่งแบบเต็มๆแล้วยกคันเร่งอ่ะคือสะดุดเลย เพราะว่ามันจูนแบบใส่ปากแต่เนาะ โอ้ <laughs> ลงเนี่ย จอนี้ก่อน อ๋อ โอ้เดือดจัด อีลีเนี่ย อีลีเนี่ยโอ้ เจ็ด สีวาวมันรอบจัดอยู่แล้ว โอ้ปากแต่หายเนาะ เห็นบ่ โอ้ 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 ลงนี่ละ ใช่ โอเค เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในหาดให้ดูนะครับ โอ้เงียบอยู่ ไหวไหว มันบริแลนบ่ มันบริแลนเหรอ โอ้ โคตรส่งคือกันเลยวะ ทันหรือเปล่าเนี่ย
โอเคทุกคนวันนี้เราก็มาถึงหาดเรียบร้อยนี่ FC มาต้อนรับโอ้โหโคตรเยอะอันนี้มาหลายโซนนะเดี๋ยวผมก็จะทำการแจกสติ๊กเกอร์ นี่ โบพ่ออ่ะ มีแค่เนี้ยประมาณ100ไม่ถึง100แผ่นนี่แหละ แล้วก็ นี่นะครับอันนี้ขาย ถ้ามีใครสนใจนะ สติ๊กเกอร์ดากาย
โอ้ยยังไม่ได้อยู่
แจกทีมงานเก่านะครับ ทีมงานเก่า
ต่อแถวเด้อต่อแถว
เฮ้ยลงแผ่นได้
พี่ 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 หนูยังไม่ได้
มาเลยเถอะ พออะไรแผ่นหรอก ได้ถ่ายรวมเลย อ๋อยังไม่ได้
ตลอดแตกได้สุดเลย
คุยกันได้คุยกันได้
ไอ้รูปร่วมกัน ตอนนี้ก็ทำการพักกินข้าวนะครับ ยิ้มแล้ว ดันกลับป่ะเนี่ย
ได้หมดถ้าสดชื่น
โหลด โหลด ไม่อะ
จบแล้ว
ไม่อะ มึงอะไม่อย่าง
มาหา
ใคร
มาหาผัว
โอเคครับผมเดี๋ยวตอนกลับจะถ่ายอีกรอบนะครับ น่าจะได้ขี่อีกรอบนึง น่าจะ คลิปนี้คือสนุกมากครับ ไม่หรอ ได้แล้วบ่
ได้อะไร
ได้กินเขา
อ๋ออิ่มแล้ว
โสดปะนี่ โสดมานี่มื้ออื่นโสดที่หรอ
ก็คือ
แล้วก็ล่ะ
โสดครับ
ก็โสด
ครับ
ลูก
ลูกบ่มีครับ
โอ้โหมีกำลังหา
เด้ลูก
อ๋อลูก
โอ้นี่ลูกหวัดดีกล้องเลยแล้ว นายคือพอปะ ไปใส่
หนี
โอ้ย